ที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้มีสินค้าเลื่องชื่อที่ทำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยอย่างมหาศาลค่ะ แต่กว่าที่พลอยจันทร์จะก้าวมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะคะ ความเป็นพลอยจันทร์มีที่มาที่ไปอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ จังหวัดจันทบุรีมีการทำธุรกิจพลอยมาอย่างยาวนานจนมีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นฝีมือการเจียระไน การขึ้นรูป รวมถึงพลอยทับทิมสยามที่โด่งดังในระดับโลก ถึงแม้ว่าปัจจุบันแหล่งพลอยจะมีจำนวนน้อยลง แต่ที่ยังขุดพบจะอยู่ในแถบตำบลบางกระจะ โดยพลอยที่พบจะเป็นพลอยสีเหลือง หรือบุษราคัม และพลอยสีฟ้าจะมีอยู่ในบางพื้นที่
ที่การส่งเสริมเนี่ยเราก็มี มากนะครับงบประมาณของจังหวัดที่ทุ่มเทไปเนี่ยหนึ่งการสร้างศูนย์อัญมณีซึ่งเป็นศูนย์ของจังหวัดจันทบุรีซึ่งจะให้เป็นระดับโลกซึ่งใช้เงินประมาณเกือบ200 ล้านบาทแล้วขณะนี้เกือบเสร็จแล้ว ในศูนย์นี้ก็ เป็นศูนย์ขนาดใหญ่นะครับจะเป็นมีเรื่องตำนานพิพิธภัณฑ์ของพลอยว่าพลอยนั้นเกิดอย่างไรเกิดจากการสะสมอย่างไรมีประวัติเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ดูการขุดพลอยทำเหมืองพลอยการเจียระไนพลอยขึ้นรูป ทำตัวเรือนนะครับสุดท้ายก็เราก็มีจำหน่าย ซึ่งก็จะเปิดเต็มรูปในประมาณ ปีนี้นะครับกลางๆไปปลายปีจะเสร็จเต็มรูปแบบ
ด้านการพัฒนาทางจังหวัดได้ใช้งบประมาณจำนวน 200 ล้านบาท ในการจัดสร้างศูนย์บริหารจัดการอัญมณีและเครื่องประดับแห่งใหม่ ให้เป็นที่ยอมรับในตลาดสากล ภายในศูนย์จะมีทั้งพิพิธภัณฑ์เล่าประวัติความเป็นมาของการทำพลอยในอดีต สถานที่จัดจำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับ การจัดการด้านการออกใบรับรองพลอยให้มีมาตรฐานสากล โดยศูนย์แห่งนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางปี 2555
ตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดจันทบุรีเองเนี่ยเป็นศูนย์รวมอันดับหนึ่งของด้านพลอยสีของโลกนะครับ คุณภาพของเมืองจันทบุรีเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติ ทั้งผู้ส่งออก ผู้ค้า ผู้เก็บสะสมพลอยอัญมณีล้ำค่าทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพเองเนี่ยก็สามารถพิสูจน์ได้จากการเป็นตลาดซื้อขายกลางยันยาวนานของประเทศไทยรวมทั้งของโลก มีชาวต่างชาติมาซื้อมากมาย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของการการันตีแล้วว่าคุณภาพของพลอยของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของในโลกเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งตอนนี้เองเนี่ย การผลิตเครื่องประดับของจังหวัดจันทบุรีก็มีการพัฒนาขึ้นไปมากนะครับ ก็เป็นส่วนเสริมของการสร้างอุตสาหกรรมทางด้านการผลิตอัญมณีและเครื่องประดับให้มีความเจริญเติบโต แล้วก็เป็นที่ยอมรับแก่ประชาชนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติครับ
ความนิยมของผู้สนใจเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ ยังคงให้การยอมรับว่าพลอยที่มาจากจังหวัดจันทบุรี มีความงดงาม ฝีมือประณีต ที่สำคัญ ราคาไม่แพง อีกทั้งยังมีการออกใบรับรองคุณภาพของพลอย จากหน่วยงานที่เป็นที่ยอมรับในสากลอีกด้วยค่ะ
ทุกเมล็ดพันธุ์ดี บ่มเพาะเป็นต้นกล้าที่ดี ตัดแต่งขยายพันธุ์ในรุ่นเยาว์ผลิดอกออกผลสู่สังคมเกษตรไทยให้ประเทศไทยเติบใหญ่เข้มแข็ง
การเป็นยุวเกษตรกรทำให้ผมฝึกฝนด้านการเกษตรด้วยการลงมือทำจริงครับ
ยุวเกษตรกรสอนให้ผมรู้จักทำงาน รู้จักคิด และนำความรู้ด้านการเกษตรมาใช้ในชีวิตจริงได้ครับ
ผมมีวันนี้ได้เพราะเริ่มต้นจากการเป็นยุวเกษตรกรครับ
มาเป็นยุวเกษตรกรกับเรานะคะ
57 ปี เราสร้างยุวเกษตรกรที่ดีนับล้านคนให้เป็นเกษตรกรที่มีศักยภาพ สู่สังคมเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน สนใจเข้าร่วมโครงการยุวเกษตรกร ติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านท่าน กรมส่งเสริมการเกษตร พัฒนายุวเกษตรกรเพื่อสืบทอดอาชีพเกษตรไทย